ไม่มีใครมีลมหายใจที่เงียบงัน
ใจพี่นั้นมั่นคงเพียงเจ้าเสมอ ยังคงเจอเจ้านี้ในความฝัน ได้ยินเสียงของเจ้าในทุกวัน ติดตรึงกันคำรักที่เอื้อนเอ่ย
ไหม หัวใจน้องเรียกหา ในเวลา พี่นี้ร้ายดีฉันไหน
ในชาตินี้รักเราจงต้องห่างไกล แต่หัวใจ พี่นี้อยู่เคียงชีพเจ้า
พี่อยู่ที่ใด ไม่คิดมาอยู่ชิดใจโอ้พี่เอ๋ยสิ้นรักหรือไร
พี่ยังยึดมั่น ดวงใจ กี่ชาติไปพี่จะรักเจ้าตลอดกาล เลือดเนื้อวิญญาณหน้าที่พี่คือทหารตลอดกาลใจพี่เป็นของเจ้า ตลอดกาลความรักเรา คงมั่น
ไหม หัวใจ น้องเรียกหา ในเวลา พี่นี้ร้ายดีฉันไหน
ในชาตินี้รักเราจงต้องห่างไกล แต่หัวใจ พี่นี้อยู่เคียงชีพเจ้า
พี่อยู่ที่ใด ไม่คิดมาอยู่ชิดใจโอ้พี่เอ๋ยสิ้นรักหรือไร
พี่ยังยึดมั่น ดวงใจ กี่ชาติไปพี่จะรักเจ้าตลอดกา เลือดเนื้อวิญญาณหน้าที่พี่คือทหารตลอดกาลใจพี่เป็นของเจ้า ตลอดกาลความรักเรา
ครับทุกท่านอธิษฐานตามนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม ภุมมะเทวานัง ปูชาวเตยหัง ภุมมานัง สัมมาพุทโธภควา อิมังครัง ภวติ อหังพันเต ปูชายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการ แด่เทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในไตรโลกธาตุ ในสากลจักรวาล ในอนันตจักรวาล พระเกศบดี เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า เทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อารักษ์รักษา อาณาเขตบริเวณแห่งนี้ บรรพบุรุษทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพระเจ้าขอถวายนมัสการ ซึ่งวันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีจิตศรัทธา จัดเครื่องบวงสรวง มาถวายกตัญญูสักการะ เพื่อที่จะขออนุญาต ประกอบพิธีบวงสรวง ขออนุญาต จัดสร้างละคร เรื่องเจ้าฟ้าอุทุมพร เพื่อความสิริมงคล ตลอดทั้งขวัญและกำลังใจ ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวและบริวาร คณะนักแสดงและทีมงานทั้งหลาย ในครั้งนี้ ขอท่านได้โปรด เสด็จมารับเครื่องบวงสรวง อันอยู่ณเบื้องหน้า ของข้าพเจ้านี้ กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งครอบครัวและบริวาร คณะดำเนินงาน และผู้ที่ผ่านมายัง ณ สถานที่แห่งนี้ หากได้ประพฤติผิดไป หรือประมาทพลาดพลั้งไป ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอท่านได้โปรด เมตตา อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ทีเปรุเถจะคาเมตารุวนาคหะเนเกหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาชายันตุเทวาชารธราวิสเมยขะ อันตุปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมสวนการโร อะยัมภทันตาธัมมสวนการโร อะยัมภทันตา เจ้าเทวาเทวาภูมิเจ้าที่มีครูอาจารย์ โยมในส่วนของคณะเทวาเจ้าที่ทั้งหลายขออนุญาตดำเนินการประกอบพิธี ยาลง ละครเรื่องเจ้าฟ้าอุทุมพรถวายเพื่อความสิริและมงคลแก่คณะนักแสดงและทีมงานทั้งหลายใน การครั้งนี้สัพพะ วันทิตวาอาจาริยปาทังเมสการยะสัมปินทยยังสัพพโตสังวินาศสันติ สุริเทพยาวิโยธยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธิเทเวศสปูทิพยาสักเกมันตุมรสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกุงภารีตังเปยะปริวารายะเอหิสทายะ อาคัจฉัน
โล มองหน่อยลูก
เชิญนะครับท่านที่ไม่ได้มาลัยนะครับเชิญ
อ๋อเป็นดอกดาวเรืองแทนนะคะ
ดังสวรรค์เสกสรรนามคำหยาด พิศวาสสุมสวงคำหยาดนี้ ผันผ่านวันพันหมื่นรุ่งราตรี ผ่านภพนี้ภพไหนไม่สิ้นรัก ตั้งแต่ต้นด้นดั้นล่องเรือเร่ โฮแฮเฮเทียบท่าถึงภพพัก วัดโพทองคล้องใจให้ประจักษ์ ชื่นชมนักคำหยาดตราตรึงใจ อันตัวเราเจ้าฟ้าอยุธยา กรมวังหน้าพ่อข้าประทานให้
น้องแคท น้องแคท
เพื่อแผ่นดินถิ่นฐานพ่อมอบไว้ เฝ้าฝักใฝ่หมายมั่นการกิจเมือง ราชการผ่านพาประสบเจอ หลงละเมอจอมเจ้าอยู่เนืองเนือง เพียงพบพานผูกพันลือฝันเฟื่อง ต้นต่อเรื่องคำหยาดสวาทพิไลณนามนี้คำหยาดวันวานหวาน เปรียบสายทานรักเราสุขสดใส แอบอกเอ๋ยเชยชื่นลืมหรือไร เสียงในใจสองเราลือลางเลือน ข้าคือเจ้าเผ่าพงวงพลูหลวง หน่อเนื้อปวงปิ่นกษัตริย์ตามติดเตือน ให้ใส่ใจไพร่ฟ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าแช่เชือน
ระวังนะเธอ
อยู่เยี่ยงเหมือนกษัตรา
ขอห้ามเหยียบ ขอบคุณค่ะ
ราชาธรรม เทิดธงธรรมนำหน้าเพื่อแผ่นดิน สละสิ้นเศวตฉัตรอันเลิศล้ำชรอยรักข้าลาพาใจดำ โอ้อกช้ำใครไหนเล่าแลมอง เจ้านั้นหนึ่งในใจของข้านี้ แม้ดิถีใช่หนึ่งแต่เป็นสอง ข้ารักเจ้าจอมใจใช่เป็นรอง อย่าหม่นหมองเมื่อเราจำจากกัน การข้างหน้าพาข้าให้หักใจ ทำนำให้ได้เห็นนิมิตฝัน วิปโยคเมืองไม่ประไลกัน กรุงสวรรค์มอดม้วยบนกองฟอน มิมีใครไขแก้ชะตากรุง พร้อมผดุงมีไม่ให้อาวรณ์ ดาวเดือนดับลับล่มกรุงการก่อน ไร้เรือนนอนแผ่นดินถิ่นซุกหัว แม้นตัวข้าเขาเอาเป็นเฉลย สิ้นเสวยเขนยศักดิ์พันพัว เร่ร่อนแรมรังร้างเหลือแต่ตัว บ่าบนหัวเงาเราของใครกัน สูญสลายฉัตรเกล้ากรุงสยาม ในนิยามกรุงศรีเมืองสวรรค์ ศูนย์แผ่นดินไพร่ฟ้าราชาชัน เหลือวานวันอยากคืน คำหยาดเอ่ย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพลผู้ประพันธ์บท 13 พฤศจิกายน 2563
ไหม หัวใจ น้องเรียกหา ในเพลา พี่นี้ร้ายดีชะไหน
ในชาตินี้รักเราจงต้องห่างไกล แต่หัวใจ พี่นี้อยู่เคียงชีพเจ้า
พี่อยู่ที่ใด ไม่คิดมาอยู่ ชิดใจโอ้พี่เอ๋ยสิ้นรักหรือไร
พี่ยังยึดมั่น ดวงใจ กี่ชาติไปพี่จะรักเจ้า ตลอดกาล เลือดเนื้อวิญญาณหน้าที่พี่คือทหารตลอดกาลใจพี่เป็นของเจ้า ตลอดกาลความรักเรา คงมั่น
น้ำดอกไม้หวานนะแม่น้ำดอกไม้หวาน ข้าวเหนียวกินอร่อย
กลับมาที่ความ แม่ศรีสุริโยไทย เราเคยขอพรวอนให้ ดวงใจเรารัก จำได้ครั้งหนึ่งที่ พระราม บึงน้ำสีคราม ร่มใจแผ่ใบคุ้มกัน
ตรงนี้ครับนี่ครับ ท่านประธานครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ